สวัสดีค่ะ พบกับอ้อในช่วงเย็นนะคะ วันนี้อยู่ที่ อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัด นี่เลยนะคะ หน้าโชว์รูมวันนี้จะมาเร็วหน่อยนะคะ พอดีว่าในช่วงเย็นลูกค้าจะเข้ามานะคะ นัดลูกค้า นี่นะคะ มารีวิวรถสองคันนี้ค่ะ ที่พร้อมส่งมอบนะคะ คันสีดำเป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z เกียร์ออโต้ แล้วก็คันนี้สีน้ำเงินนะคะ เป็น วีครอส เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ เกรด Z นะคะ ตัวท็อปเลย พร้อมส่งพรุ่งนี้ สอง คันนะคะ มาเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมานะคะกำลังเดินทางมา ก็ไลฟ์สดให้รับชมก่อนนะคะ จะได้ดูได้ชมรถทุกรุ่นเลยนะคะ ที่อ้อส่งมอบอ่าขออนุญาตกลับกล้องนะคะ นี่ เริ่มจากคันสีดำก่อนนะคะ คันสีดำคันนี้ สี่ ประตูตัวยกสูง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z เกียร์ออโต้ นี่นะคะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท คันสีดำนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daylight ไฟเลี้ยวพร้อมกับไฟตัดหมอกนี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อด้วยนะคะ เราจะมาชมรถสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ พรุ่งนี้มีส่งมอบสองคันนี้ คันนี้นะคะเดิมจะเป็นแม็กลายโรงงานนะคะ ขอบ สิบแปด แต่ว่าคันนี้ลูกค้านะคะ คุณสังเวียนแล้วก็คุณสุนีนะคะ ต้องการเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนลายนี่นะคะ จากลายเดิมโรงงานก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งนะคะ แต่งเสริมหล่อ นี่เป็นลายใบพัดนะคะ สีดำราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวแม็กแล้วก็ตัวสีรถนี่รู้สึกว่าจะเข้ากันสวยงามนะคะ ตัวดุมตัวครอบนะคะ แล้วก็น็อตลูกค้าสามารถเลือกสีได้ นี่นะคะ มีอีกหลายคันนะคะ ที่รอส่งมอบ รอฤกษ์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกัน มีหลายรุ่นหลายสีนะคะ ภาพชัดไหม เสียงชัดไหมนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำติชม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับคันนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มีให้จุดนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำในรถทุกๆสีเลย ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มือจับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะคะ น้ำมันของเรานะคะ รองรับ บี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เป็นน้ำมันดีเซล แล้วก็รองรับ บี ยี่สิบ เติมได้นะคะ ด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี กันชนชิ้นใหญ่แบบ สอง สเต็ปค่ะ แล้วก็มือเปิดด้านท้ายเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in โลโก้นะคะ โลโก้เกรด มีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป นี่เลย กระบะ liner นะคะ ติดตั้งเป็นของ ดีแม็ก อ่ะ เดี๋ยวอ้อติดต่อกลับนะคะ คุณอาร์ตี้นะคะ อ่า มาในช่องแชทนะคะ เดี๋ยวอ้อติดต่อกลับนะคะ เดี๋ยวรอไลฟ์สดเสร็จสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวตอบกลับในข้อข้อความนะคะ คันนี้เป็นเกรด Z นะคะ แน่นอนจะต้องมีสัญญาณกันขโมยนะคะ นี่สัญลักษณ์สัญญาณกันขโมย ติดตั้งอยู่ที่ประตูนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมท พร้อมกับระบบ Immobilizer ในเกรด Z ตัวนี้จะเป็นหนังนะคะ หนังให้ทั้งคันเลย ตัวเท้าแขน นี่นะคะ แล้วก็เบาะหนัง เบาะก็ให้หนังทั้งหมดเลยจากโรงงานนะคะ สีดำ เดินด้ายสีขาว กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นขึ้นลงออโต้ มีตัว central lock นะคะ ตัวล็อกกระจก แล้วก็ตัวพับกระจกด้วยนะคะ พับหุบกลางกระจก แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้ถึงสี่ระดับนะคะ ตัวนี้ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวในทางลาดชันนะคะ เป็นระบบ safety ตัวนี้ A off นะคะ จะมีในรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นี่จอดติดไฟแดงนะคะ เพื่อลดมลภาวะทางอากาศ ตัวนี้ก็จะดับเครื่องอัตโนมัติอ่าเมื่อเราปล่อยเบรกนะคะ แล้วก็เหยียบคันเร่ง เครื่องก็จะสตาร์ทขึ้นมาเองอัตโนมัตินะคะ เพื่อลดมลภาวะทางอากาศ ส่วนตัวนี้เป็นตัวช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันนะคะทำงานเองอัตโนมัติทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะคะ ไม่ว่าเราจะปิดหรือเปิดอยู่ก็ตามนะคะ ถ้าเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ตัวนี้ก็จะทำงานเองอัตโนมัตินี่ที่วางแก้วนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา แอร์แบ็กก็คู่หน้านะคะ ซ้ายขวาเช่นเดียวกัน มีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะคะ แล้วก็ เอ บี เอส ก็มีให้เช่นเดียวกัน เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ ตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง อ่า พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ ตัวเซตหน้าจอ แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นควบคุมตัวหน้าจอนี้นะคะ ปรับเสียง ปรับโหมดนะคะ แล้วก็รับ ด้วยอ่าตัวนี้มีให้ในรุ่นเกรด Z นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ด นิ้วมีพร้อมกล้องมองหลังนะคะ มีกล้องมองหลังอ่าเชื่อมต่อ Apple ไอ ดี แล้วก็ Android Auto ได้นะคะนี่ฟังก์ชันที่สามารถใช้ได้นะคะ มี iPod ยู เอส บี วี ที อาร์ แล้วก็ Bluetooth ส่วนตัวนี้เป็นการสะท้อนหน้าจอนะคะ นี่ได้ทั้ง Apple นะคะ ระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android ด้านล่างจะเป็นตัวควบคุมระบบ Air นะคะ แล้วก็เกียร์ นี่เกียร์ออโต้จะใช้ได้สองระบบนะคะ เป็น Litronic นี่นะคะ เป็น Litronic อ่า อันนี้อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบ Litronic สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ มีที่วางแก้วตรงกลางด้วยนะคะ มีด้านข้างแล้วก็มีตรงกลาง ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังนะคะ บุหนังให้ นี่อ่ะขอโทษทีค่ะอ่ากลับกล้องก่อน นี่นะคะ ที่เท้าแขนเนี่ยบุหนังให้แล้วก็ยกขึ้นได้เป็นช่องเก็บของได้อีกนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลัง วันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าลูกค้ากำลังเดินทางมา ด้านหลัง ประตูด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มล็อกเด็กด้วยนะคะ อันนี้คือไม่ล็อกนะคะ ถ้าลงมาข้างล่างคือล็อก มีลูกศรบอกอยู่นี่นะคะ ถ้าล็อกปุ๊บ อ่า เปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ต้องเปิดจากด้านนอก อันนี้เราปลดล็อกไว้ก่อนนะคะ ด้านหลัง ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน ผู้โดยสารตรงกลางนะคะ มีเบลต์นะคะ คาดเข็มขัดแบบสามจุด นี่นะคะ ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในรุ่นเดิมจะมีแค่สองจุดนะคะ รัดได้แค่ช่วงเอวนะ ตรงนี้คาดอกได้เลยนะคะ เป็นสามจุดทั้งหมดสามตำแหน่งเลย สามที่นั่งเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง หรือถ้าไม่มีผู้โดยสารตรงกลางนะคะ มีแค่สองท่าน ตัวนี้สามารถดึงลงมา เป็นที่เท้าแขน นี่นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วด้วยสำหรับด้านหลัง นี่นะคะ แอร์ในรุ่นเกรด Z จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบต มีกระเป๋าเก็บสัมภาระนะคะ อ่า ด้านนี้จะมีตะขอเกี่ยวให้ด้วย แล้วก็ลำโพง surround ให้สองจุด ด้านบนจะโทนสีครีมนะคะ สีเทา ตัวบุหลังคา นี่ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ V-Cross V-Cross เครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ เกรด M เกรด M คือรุ่นท็อปนะคะ รถก็จะไล่ไปตั้งแต่เกรด S นะคะ L แอล ดี เอ เกรด Z แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเกรด M นะคะ สีน้ำเงินจะมีเฉพาะเกรด M ตัวท็อปเท่านั้น เกรด M จะมีใน Highlander ด้วยนะคะ แต่ว่าในรุ่น V-Cross จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เท่านั้น นี่นะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท มาดูด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา ส่วนโลโก้จะเป็นโครเมียม ให้ดูเทียบกับคันสีดำนะคะ ที่เป็น Highlander เห็นไหมคะ ความแตกต่างของกระจังหน้าคนละสีกันนะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ ด้านล่างจะมีตัว อ่า กาดนะคะ กาดด้านล่าง เห็นไหมคะ เป็นตัวตกแต่งอีกจุดหนึ่ง อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ของรุ่น V-Cross นี่ ส่วนตัวไฟนะคะ ไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน อ่า มีไฟ daylight นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวคู่กับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ส่วนตัวนี้จะมีคิ้วล้อให้ นี่ค่ะ ด้านข้างจะมีคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อให้ทั้งหมดเลย ตกแต่งมาจากโรงงานเป็นสีเทา สีเดียวกันกับกระจังหน้านะคะ รับกันเลย แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ลายนี้เลยนะคะ ในรุ่นท็อปเกรด M สวัสดีค่ะพี่บุญเลี้ยง ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม อ่า ชมแล้วนะคะ กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ หรือว่าเผื่อมีใครสนใจนะคะ จากโพสต์ที่เราแชร์ไป อ่า ถ้าเกิดมีใครสนใจ มีค่าแนะนำให้นะคะ ยางจะเป็นของ Bridgestone นะคะ บันไดข้างมีเหมือนกัน นี่ ส่วนมือจับ มือจับจะเป็นเซตเดียวกันเลยค่ะ นี่สีเดียวกันนะคะ กับตัวชุดแต่งที่เป็นกระจังหน้าแล้วก็คิ้วล้อ สีเดียวกันมาเป็นเซตเลย กระจกมองข้างเช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเทา ด้านล่างเป็นสีดำนะคะ เทา รับกันกับตัวกระจังหน้าแล้วก็มือจับ เห็นไหมคะ สีเดียวกันเลย นี่ คันนี้ติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งตัวนี้จะมีขาแหลกให้ด้วย นี่นะคะ ติดตั้งให้จากโรงงาน เราสามารถติดแหลกหลังคาได้นะคะ เพื่อวางของ วางสัมภาระด้านบนหลังคานะคะ เวลาออกทริปออกทัวร์นะคะ ไป touring ไปปาร์ตี้ ไป meeting ได้เลยนะคะ แล้วก็มีขอบกระบะด้วย ขอบกระบะจะเป็นสีสี two-tone นะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีเทา นี่ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงาน แล้วก็สติกเกอร์นะคะ สี่คูณสี่ diff lock นะคะ ตัวนี้มี diff lock ด้วยกรณีรถติดลมนะคะ ไปในที่ทุรกันดารนะคะขรุขระรุงรังนะคะ ถนนไม่ดี อ่า เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ตัวนี้ diff lock ช่วยได้ อ่า เข้าเกียร์ four นะคะ four low ตัวนี้ก็ อ่า จะช่วยในการยกตัวรถขึ้นมาจากหลุมนะคะ ด้านท้าย ไฟท้ายเหมือนกันเลยค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ กันชนท้ายแบบสอง step แต่ว่ามือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกันก็คือจะเป็นสีเทานะคะ นี่เลย นี่โลโก้เกรด M นะคะ นี่เกรด M คือตัวท็อปนะคะ ในรุ่น สองพันยี่สิบ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์เห็นไหมคะ ถ้ามีเซ็นเซอร์เนี่ยกุญแจจะมาคู่กันจะเป็นกุญแจแบบนี้ อ่า เกรด แซด พี กับเกรด M กุญแจเหมือนกันนะคะ กุญแจแบบนี้จะเป็นแบบกดสตาร์ทนะคะ จะไม่ใช่บิดไข อ่า เพราะว่าตัวสลักกุญแจนะคะ ไขกุญแจอยู่ด้านในนะคะ ต้องดึงออกมา แต่ตัวนี้ในรุ่นที่เป็นเกรด M จะมีลูกศรอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ ตัวนี้สามารถกดสตาร์ทจากด้านนอกตัวรถได้นะคะ อ่า กดล็อกครั้งหนึ่งแล้วก็กดตัวนี้ค้างนะคะ สามารถสตาร์ทรถวอร์มเครื่องแล้วก็เปิดแอร์รอได้เย็นๆเลยนะคะ ภายในภายในตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล เป็นหนังนะคะ บุหนังให้เป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย คอนโซลด้านบนก็เช่นเดียวกัน เบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เฉพาะของ V-Cross แซด พี แล้วก็ M นะคะ ตัวนี้ออปชั่นจะเหมือนกัน นี่ อันนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ มีเหมือนกันตัวนี้นะคะ แต่ว่าปุ่ม ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ สวิตช์ไฟมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็น เก้า นิ้วนะคะ หน้าจอของ Isuzu จะมี สอง แบบ เจ็ด นิ้วแล้วก็ เก้า นิ้วนะคะ ตัว แซด พี กับตัว M จะเป็น เก้า นิ้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้มี Navigator เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ตัวนี้จะมี Navigator ด้วย เปลี่ยนได้เป็นหนึ่งหน้าจอหรือสองหน้าจอก็ได้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ มาถึงแล้ว อ่า นี่นะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันจะเหมือนกันนะคะ และอีกหน้าจอหนึ่งก็จะเหมือนกันเช่นเดียวกัน ส่วนตรงกลางจะเป็น Navigator นะคะ นี่ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมา จากตัว Z เมื่อกี้นะคะ ตัว Z เมื่อกี้ที่เราได้อธิบายไป ส่วนด้านล่างด้านล่างถัดลงมา ตัวนี้แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับแรงลมออโต้แล้วก็สามารถแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวานะคะ เรากดดูอ้อ นี่นะคะ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะคะ แยกอุณหภูมิปรับกันแยกได้เลย อุณหภูมิคนหนึ่งชอบขี้ร้อนนะคะ คนหนึ่งขี้หนาว อ่า ปรับได้เลยสองฝั่งไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน นี่ค่ะ ใช้งานเหมือนกัน แตกต่างกันตรงเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า นี่ ส่วนตัว พันเก้า อ่า เครื่อง พันเก้า นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ เพราะแตกต่างของ V-Cross นี่ มีแอร์เหมือนกันนะคะ มี ยู เอส บี เหมือนกัน มีเลยเดี๋ยวมีส่งมอบรถเรื่อยๆนะคะ อ่า ตามฤกษ์ของลูกค้า ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาได้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทรเนาะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี line นะคะ ไอ ดี line เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อ่า ติดต่ออ้อมาได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหน อ่า เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ หรือว่าอยากจะชมรถ หรือว่าทดลองขับ เราก็มีรถให้ทดลองขับ แล้วก็ให้ดูนะคะ มาดูสีก่อนก็ได้นะคะ มาดูสี มาดูรุ่นรถให้เห็นก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือก ทีนี้ก็จะคำนวณค่างวดให้นะคะ ว่าดาวเท่านี้ผ่อนเท่าไหร่ อ่า เราจะผ่อนไหวไหมนะคะ หรือว่าให้คำนวณเปรียบเทียบแต่ละรุ่นก่อนก็ได้นะคะ อ่า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้อ้อก็ต้องขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้ามาถึงแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า หากพูดผิดตกประการใดหรือว่าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดนะคะ แนะนำติชมได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หากผิดตกประการใด วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ